ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาถอดรหัสความสำเร็จของน้องกันตานะคะที่สอบติดคณะแพทย์รังสิตโรงพยาบาลนพรัตน์ค่ะในรอบโรงเรียนนานาชาติปี 1/67 ว่าน้องเตรียมตัวยังไงบ้างค่ะสวัสดีค่ะน้องกันตาค่ะก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับการติดแพทย์ม.รังสิตก่อนนะคะช่วยแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆพี่ๆรู้จักกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อการพิชาพัฒนาสมทรัพย์ ชื่อกันตาค่ะ มาจากโรงเรียนนานาชาติบางกอกเพรพค่ะ สอบติดคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลนพรัตน์รอบนักเรียนโรงเรียนนานาชาติค่ะ
ก็พอเราสอบข้อเขียนเนาะทั้งหมด3วิชาผ่านแล้วคราวนี้ก็ประกาศเป็นรอบถัดไปก็คือจะต้องสอบตัวความถนัดแพทย์
ใช่
อันนี้ความถนัดแพทย์เขาเห็นว่ามีหลายด่านเลยไม่แน่ใจว่ามีด่านยังไงบ้างแล้วหนูต้องทำอะไรบ้างคะ
ด่านแรกที่เจอก็คือให้วาดรูปค่ะ ซึ่งหนูก็เจอให้วาดรูปที่ทำงานของตัวเองเมื่อเป็นแพทย์แล้ว 2คือให้เขียน letter of intention ค่ะ 3ก็คือให้ทำข้อสอบวัด EQ ค่ะ ก็จะมีให้เลือกว่าจริงแท้กลางๆหรือไม่จริงประมาณนี้ค่ะ และ4ก็คือความรู้ทั่วไปค่ะ ก็จะถามความรู้รอบโลกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ จำนวนข้อสอบหรือว่าเวลาที่ใช้เวลาทั้งวันเลยไหมคะในการสอบ
สอบจริงๆ4 part ประมาณ2ชั่วโมงค่ะ
ประมาณ2ชั่วโมงจริงๆแล้วเกรดของการทำเนี่ยอันไหนยากที่สุด
ในความรู้สึกของหนูนะคะletter of intention ยากสุดค่ะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมาก็ ทำสดๆตอนนั้นเลยค่ะที่เราเขียนไปก่อน
แล้วที่การเตรียมสอบความถนัดของกันตานะคะกันตาเตรียมตัวยังไงคะ
หนูเตรียมตัวด้วยการมาเรียนติวสอบความถนัดทางแพทย์ที่ค่ะ เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่แนะนำว่าให้มาเรียนค่ะ จะได้แบบไกด์เราว่าตอนสอบจริงๆต้องทำยังไงและจะเจออะไรบ้างค่ะก็ช่วยหนูในการสอบความถนัดทางแพทย์ได้เยอะเลยค่ะ
สุดท้ายนะคะอยากฝากให้น้องกันตาช่วยฝากให้กับเพื่อนในรอบ2แล้วก็รุ่นน้องค่ะว่าในการเตรียมตัวสอบแพทย์รังสิตเพื่อที่จะให้สำเร็จแบบน้องกันตาต้องทำตัวยังไงบ้างคะ
ในความคิดหนูนะคะ อย่างแรกเลย portfolio ต้องพร้อมค่ะ แล้วก็แบบสำหรับน้องๆก็ควรเริ่มทำเกรดให้มันดีค่ะ เรียนให้ดีระดับหนึ่งค่ะ จะได้แบบเพิ่มโอกาสตัวเองในการสอบเข้าแพทย์ค่ะ นอกจากนี้ถ้าเรื่องของการสอบความถนัดทางแพทย์แล้วก็ interview หนูว่าก็ควรมาเรียนพิเศษเพิ่มเติมค่ะกับอย่างเช่นที่หนูเรียนที่นี่ก็ช่วยหนูได้เยอะมากค่ะทำให้หนูสามารถสอบติดแพทย์ได้ค่ะ ก็จากที่หนูมาเรียนนะคะ หนูก็ได้เทคนิคทั้งการทำข้อสอบความถนัดทางแพทย์แล้วก็เทคนิคในการสอบสัมภาษณ์ได้เยอะมากค่ะ เพราะว่าในตอนแรกหนูไม่ได้เตรียมตัวเลยว่าการสัมภาษณ์ของที่นี่จะเป็นยังไง ข้อสอบจะเป็นยังไง คุณพ่อคุณแม่เลยให้หนูมาลองเรียนที่นี่ค่ะ รุ่นพี่ที่ติดทางมหาวิทยาลัยเขาก็มาสอนเราจริงๆติวเราจริงๆว่าข้อสอบเป็นยังไงต้องเจออะไรบ้างทำให้เรามีความพร้อม ซึ่งจากที่การที่เรียนที่นี่หนูก็ได้รับความรู้เยอะมากค่ะว่าต้องทำอะไรยังไงทำให้หนูสามารถสอบความถนัดทางแพทย์ได้ดีเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยให้หนูได้เทคนิคว่าต้องตอบคำถามยังไงให้อาจารย์ประทับใจคำถามแบบไหนควรหลีกเลี่ยงค่ะ ซึ่งหนูก็ทำได้แล้วก็สามารถติดแพทย์รังสิตได้ค่ะ